สัญลักษณ์นะครับ เดี๋ยวจะใส่ dimension นะครับ กำหนดขนาดประตูหน้าต่างให้มันเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็มาที่ dimension นะครับ dimension คลิกเลยนะครับ อันนี้เป็นบัวนะ เราไม่ได้เลือกบัว เราจะเลือกความกว้างของบานประตูจริง ๆ นะครับ อันนี้ความสูงประตูนะครับ สองไม่ได้ก็ดึงออกมา ดึงได้ ไม่ยอม กดล็อกตรงนี้ก่อนนะ ถ้ามันไม่ยอม กดล็อกก่อนนะครับ เหมือนกันครับ ทำทุกบานเลยนะครับ ทำทุกบาน เอานี้มาแตะเพื่อจะให้ความสูงเท่ากันครับ เวลาดูแบบมันถึงจะเป็นแบบที่สวยงามนิดนึงเนาะ อันนี้ อ่า อันนี้ปลดล็อกก่อน ดึงออกไม่ได้แล้วนะครับ อ่า ข้างบนนี้เหมือนกันนะ ขอก๊อปเลยนะเพื่อความรวดเร็วครับ อ่า กดเพื่อให้มาร์กตำแหน่ง มันถึงจะกดง่าย กดยากเพราะมันเลื่อนนะครับ อ่า ต่อไปเป็นหน้าต่างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อ่าโอเคนะดอก ใส่ dimension ไปให้ครบนะครับ
ที่มันไม่เสียตัวเลย ที่เข้า ที่เข้ามา เนี่ยโตมาดูเรื่องกองกอง
เป็นไงความอยากเป็นกับ ความทุ่มเท <laughs> ให้ด้วยกันไหม อย่าอย่า
สามารถเนี่ยครับคือคำตอบ
อยากเป็นอยากเท่แต่พอได้ลองเป็นแล้ว เป็นไง จบ
ใช่ตอบแล้ว
จบชีวิต
ฝั่งไป
นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ
ทำได้ คือยิ่งเป็นเรื่องทำภาษาอังกฤษดาวไว้ล่างของมือถือ
นะ โอเคเนาะ เดี๋ยวมันจะเหลือตารางข้างล่างนะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาหาทำในสัปดาห์หน้าอีกนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ก่อนนะครับ
ที่เรา